สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะ พิมก็อยู่ที่ไบเทคบางนาค่ะ ฮอลล์ที่ หนึ่งร้อย นะคะ มางานสหกรุ๊ปค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะเป็นปีที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ คือมีมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะคะ แล้ววันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ก็คือเป็นวันแรกเลยนะคะ ซึ่งงานเนี่ยจะมีถึงวันที่ สอง กรกฎาคมเลยนะคะ ในปีนี้ถ้าใครมาได้นะคะ อยากให้มากันค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นงานของสหพัฒน์พิบูลค่ะ ที่นี่นะคะเขามีแบรนด์หลากหลายแบรนด์เลยนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าที่พาน้องเอริมาวันนี้เนี่ย เพราะว่าน้องเอรินะคะ แล้วก็พิมพ์เองนะคะ แล้วก็ครอบครัวของพิมพ์เป็น Fanclub ของ Enfant ค่ะ ดูได้จากเสื้อผ้าของน้องเอริ มองเลยลูกเสื้อผ้าหนูอ่ะลองอันนี้คือเสื้อผ้าตัวนี้นะคะ ที่น้องเอลิใส่เดรสตัวนี้สีเหลืองเนี่ยก็เป็นของ Enfant เช่นกันนะคะ น้องเอลิบอกว่าเป็น Fanclub ตัวยงเขาเลือกด้วยตัวเองเลยนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ตอนนี้เข้าไปดูข้างในงานกันดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ ตอนนี้นะคะพิมก็มาอยู่หน้าบูธ Enfant ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะความพิเศษคือเขามีการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ค่ะ เสื้อผ้าลาเวนเดอร์ของเขาจะเป็นยังไงจะมีกิมมิกยังไงจะพิเศษยังไงเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่เลย ความเป็น Purple สีโปรดของเอรินะคะ เป็นตัวบอกเลยค่ะว่าลาเวนเดอร์ถูกไหมคะ หนูชอบไหมคะ Purple ใช่ไหมคะ เสื้อเหมือนแม่ๆเลยเห็นไหมคะ สีเหมือนกันไหม เออเอาไม่เหมือนเนาะ เหมือนสิคะ แต่ว่าเขาก็มีสีอื่นด้วยนะคะ มีสีนี้ด้วย ซึ่งเขาบอกว่าคอลเลกชันนี้จะทำให้หลับสบาย จะทำให้ลูกน้อยของเราเนี่ยหลับยาวนะคะ แล้วก็หลับสบาย อันนี้ก็ เอลิก็จะไม่ตื่นแล้วเนาะ แม่ๆให้ใส่คอลเลกชันนี้ โอเคไหม
Lavender Collection ใหม่นี้นะคะ เขามีนวัตกรรม Soft Flex ที่นุ่มและมีให้เลือกทั้งแบบชุดหมียาว และชุด bodysuit ยืดหยุ่นกว่า นุ่มสบายกว่า รองรับทุกการเคลื่อนไหว ทำให้ลูกน้อยของเราเนี่ยหลับสบายยาวนาน แล้วก็ไม่ตื่นมากวนคุณพ่อคุณแม่กลางดึกค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ดูเสื้อผ้าเด็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราไปดูคอลเลกชันนี้กันต่อค่ะ เป็นพวกของใช้เด็กนะคะ นี่ค่ะ
ทั้งครีมโฟมมูสอาบน้ำและสระผม ฟองนุ่มอ่อนโยน เหมาะกับทุกสภาพผิวของลูกน้อยของเรา ผิวเนียนนุ่ม เส้นผมนุ่มลื่นไม่พันกันขณะสระนะคะ แล้วก็มี Relax Moisture Lotion นะคะ โลชั่นบำรุงผิวเด็กค่ะ สำหรับผิวอ่อนโยนด้วยค่ะ แล้วก็ยังมี Nourishing Baby Oil นะคะ ออยล์สูตรธรรมชาติซึมลงผิวได้อย่างรวดเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะ ดูแลผิวและมอบกลิ่นหอมละมุน และ Pillow Mist สเปรย์สำหรับฉีดหมอนและปรับอากาศ ช่วยผ่อนคลายลูกน้อยก่อนนอน ช่วยให้ลูกน้อยของเราหลับสบายตลอดทั้งคืน และตื่นมารับความสดใสของวันใหม่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลย มีนวัตกรรมใหม่ด้วยเทคโนโลยี Sweet Dream Relax and Calming ด้วยนะคะ มาพร้อมกลิ่นหอมผ่อนคลาย Sweet Dream Scent กลิ่นลาเวนเดอร์ ซึ่งลาเวนเดอร์มีสารที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และกระตุ้นการหมุนเวียนโลหิต และลดการระคายเคืองของผิว ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยให้ลูกน้อยของเรานอนหลับง่ายและสบายตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ตื่นมาอารมณ์ดีแน่นอนค่ะ เพราะว่าการนอนหลับของลูกน้อยของเรานะคะสำคัญมากจริงๆ เพราะระหว่างลูกน้อยของเราหลับเนี่ยร่างกายเขาก็จะหลั่งสารโกรทฮอร์โมนออกมาค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะจะส่งผลสำคัญต่อการกระตุ้นการเจริญเติบโตและการพัฒนาการด้านต่างๆของร่างกายและสมองด้วยค่ะ และนอกจากของใช้เด็กแล้วนะคะ เขาก็มีผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพให้ลูกน้อยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บี เอส ซี Nature Care Bio C วิตามินซีเม็ดเคี้ยวรสส้มจากธรรมชาติ อร่อย พร้อมเสริมเกราะภูมิคุ้มกัน ให้ลูกพร้อมสนุกได้ทุกกิจกรรมเลยละค่ะ อีกตัวเลยนะคะคือ บี เอส ซี Nature Care Colostrum วิตามินเสริมแคลเซียมแบบเม็ดเคี้ยว อัพเวลสูงสมวัยให้ smart เกินใคร ให้ลูกน้อยเติบโตแข็งแรงสมวัย หนึ่งเม็ดเนี่ยเทียบเท่าแคลเซียมจากนม สาม แก้วเลยทีเดียวค่ะ นอกจากลูกแล้วนะคะ ก็ยังมีของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ทั้ง B-Fresh ผงชงสมุนไพรที่ช่วยดูแลปอดและระบบทางเดินหายใจ ซีไนท์ผงชงสมุนไพรที่ช่วยให้หลับสบาย บำรุงสมอง ป้องกันอัลไซเมอร์ เบต้าซี วิตามินซีเสริมเบต้ากลูแคนที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน และระบบภูมิคุ้มกัน ต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันหวัด ผิวพรรณกระจ่างใสไม่หมองคล้ำ แล้วก็ยังมีคอลลาจีไฟว์ค่ะ คอลลาเจนองค์รวมธรรมชาติ บำรุงกระดูก เอ็นข้อต่อ สายตา ผิว ผมและเล็บให้แข็งแรง ตัวนี้นะคะดื่มง่ายค่ะ ไม่คาวด้วยนะคะ
นี่ดูของสิแม่แม่ซื้อของมาเยอะมากๆเลยนะคะ ถือไหมคะ นี่ของเยอะมากไอเล็กช่วยแม่แม่ถือกลับไปบ้านหน่อยสิคะ โอเค วันนี้นะคะในงานนี้นะคะจะบอกว่าของเซลล์เยอะมากๆนะคะ ของคุณภาพดีและมีหลากหลายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเด็กของใช้เด็กนะคะเขามีครบทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้พิมพ์ก็ติดไม้ติดมือมาเยอะมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากงานนี้ด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองเข้ามากันดูค่ะ
แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนไม่สะดวกมางานนะคะ สามารถสั่งสินค้าออนไลน์ได้นะคะ ที่ร้าน Lazada ตามลิงก์ใต้แคปชั่นนี้เลยค่ะ